เดี๋ยวมันก็ขึ้น
ดูท่าคิดกันหนักเหมือนกันนะไอ้เหี้ย โอ้โหถ้าใครไม่รู้ก็บ้าแล้ว น่ารักตะมุตะมิ เหี้ยอะไรนี่ ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย ฟิว
เนี่ยคำนี้ มาเป็นวาดภาพ รับสารต่อ
มาดูเฉลยกัน
ไป
กาครับพริก ก็ได
เออ้ เอ้าเฮ้ย
กาครับพริกไทยพริกไทย
มาได้ไงอ่ะ
กาครับพริก
กาคาบน้อย
กาครับอีกาครับพริก
เออ เออ
เออ นี่แล้วกูนี่ คำตอบไอ้นิน กาครับพริกนี
เออนิ่นทำถูก แต่ไทยกูหายไง วีนอม
ตัวเหี้ยแหละ
นี่ไง กูก็เลยนี่เลย นี่เลยครับ
น้องนก <laughs> นกอะไร
<sighs>
วีนอม ตัวเหี้ยอะไรวีนอม
อาจารย์โยดาเฮ้ย
นะกูวาดมาสวยนะนี่ของกูเข้ามาเลยพาดาวัน เบบี้โยดา
อ้าวโถ
โอ้โห
โถ ก็ไม่เป็นไร
อาจารย์โยดาโยดา
เจียบ
นี่เออ
ดูคำตอบ
ไม่ถูกหรอกอาจารย์เจไดกูว่าแล้ว
อาจารย์เจได อะไรของมึงเนี่ยไอ้กอฟไอ้เหี้ย
โอ้โหกูวาดมาอย่างสวยเหี้ยเบบี้โยดาเฉย
ประตูไปไหนก็ได้ โอ้โห
อะไร
คำแรก เป็นคนส่งออกมา
ประตูท้องเวลา เฮ้ยเฮ้ยมาถูกเรื่องว่ะ
<laughs> ไอดอลเดี๋ยวมึงดูได้แบบ
ทานแมชชีน
นี่ไอ้เหี้ยก๊อฟวาดมาไอ้ก๊อฟกูตอบตรงไอดอลนะมึงคอยดู
เครื่องย้อนเวลา
เครื่องย้อนเวลาเลยมั้ง <laughs>
ไม่ใช่มันคือไปไหนก็ได้ มันคือประตูไปไหนก็ได้มุกมึงผิดอ่ะ
ตกหลุมรัก
โอ้
เพื่อน คำต่อมา เฮ้ย ถูกอยู่ว่ะ
ฟิล
โอ้โห
ปีศาจ ตลกมาก
ไอ้ ถูก เอาเรื่องแล้วเนี่ย ดูดีกว่า
กีตาร์ไฟฟ้า
อ๋อ เฮ้ย ไอ้กอล์ฟวาดมาสวยนะกูก็พิมพ์ถูกแล้วนะ ไปดูที่คำว่าแปลที่ใครไปคำแปลที่ใคร
มึงดูภาพต่อไปก่อน
อะไรของมึงเนี่ยไอ้ดิ <laughs> มึงเล่นหลายคนอยู่มึงวาดตามด้วย <laughs> เล่นคนเดียว
ชาวร็อก
นี่ฮา
หินหายไปไหน
เห็นฮาเห็นฮา เออ
เครื่องบินปีกหัก
ก็นี่ไง
ของมึงอ่ะกูดูออก
ใครรับคำตอบจากอาร์มวะ โอ้โห
เออ
เออ
อ่ะ แล้วมึงดูเดี๋ยว
นี่ไง
อ่ะ
เครื่องบินบิ๊กหักไอ้เหี้ยอะไร
อ่ะแล้วมึงดูนี้ เครื่องบินทิ้งระเบิด ตูม
ไประเบิดได้ยังไง
มึงมันไม่ชาร์จอีอ่ะปีกหักมันอ่ะ
โอ้โหจะชัดปีกไม่เหมือนกันสองฝั่ง
อืม